สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaro Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Hero Guide นะครับ จะเป็นการแนะนำการเล่นพื้นฐานฮีโร่ของเกม Skill Legend Royale ซึ่งฮีโร่ของเราวันนี้จะเป็นพี่ Mystic Mage นะครับผม เรามาดูstat พื้นฐานของเขากันดีกว่า ตัว HP พันหนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าโดยทั่วไปจะอยู่แค่พันเดียวต่ำสุด แล้วก็จะเป็น base Attack สิบเก้า ปานกลางครับผม Attack Speed สองจุดศูนย์ อืมสำหรับตัวสายที่ไม่ใช่ base Attack นะครับ เราได้ สองจุดศูนย์ มันถือว่าค่อนข้างไวนะ แล้วก็ตัว Regen Energy นะครับ หนึ่งจุดห้า หน่วยต่อวิ นี่ค่อนข้างสูงมากๆเลย ดีไม่ดีเขาจะเป็นตัวที่สูงที่สุดในเกมเลย ซึ่งเหมาะสมแล้วครับ เพราะเขาเป็นฮีโร่สาย ultimate ที่เขามีค่า regen mana สูงแบบนี้ก็ถือว่าอ่าถูกต้องแล้วครับผม ส่วนค่า dodge นะครับ สิบห้า นี่ถือว่าค่อนข้างต่ำนะ แล้วค่า crit สิบสาม นี่ต่ำลงไปอีกครับผม เรามาดูตัว passive กันครับ ตัว Energy Stack ครับผม หลังจากที่การเราไล่ Ultimate นะครับ ก็จะมีค่าความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่จะเพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งทุกอย่างปูไปทางที่เน้น Ultimate อย่างเดียวล้วนๆเลยนะ ถ้าไม่ได้ไล่ Ultimate ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก Passive เลย แล้วก็มาที่ตัวเมด Ultimate เขานะครับ ตัว Magic Orb นะครับผม จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังเข้าไปสร้างความเสียหาย สามร้อย Magic Damage ซึ่งแน่นอนที่เราไล่ซ้ำลงไปอีกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ไล่ไปไล่มาไล่เต็มที่นะครับ ได้สูงถึง เก้าร้อย ต่อครั้งเลยทีเดียว ซึ่งเราจะอยู่ได้นานถึงขนาดนั้นมันก็ต้องค่อยไปดูกัน ตัว Early Game นะครับ แน่นอนนะครับว่าตัวเขาตัวต้นเกมนี่เก่งมากๆเลย ขนาดที่ยังไม่มีskill อะไร และถ้าศัตรูเขาไม่ได้damage แรงมากพอนะ เขาได้ไล่ulti สองถึงสาม ครั้งยังไงก็จบอ่า damage ได้ทุกตัวเลย ซึ่งต้นเกมก็ค่อนข้างเก่ง แม้กระทั่งพี่ ดี วาย Warrior อาจจะสู้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำเลยนะ แล้วก็มาตัวช่วง mid game กันครับ ช่วง mid game นี่ศัตรูเขาเริ่มอ่าเขาเริ่มมีskill key สำคัญเพิ่มขึ้นมากแล้ว ดีไม่ดีเราอาจจะเริ่มสู้สาย base attack หรือบางสายไม่ได้ ดังนั้นความเก่งช่วงกลางเกมผมเลยให้แค่สองดาวครับปานกลาง แล้วก็late game ผมก็ให้ สอง ดาวเช่นกันครับปานกลางเช่นกันเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะเป็นตัวที่ต้นเกมมากๆนะ เราถ้าเราคุมเกมแล้วสร้างทรัพยากรมาได้late game เรามีskill ครบเราก็สู้เขาได้ครับ เกมนี้ก็วัดที่skill เป็นหลักครับ แต่เนื่องจากตัวเขาเก่งต้นเกมใช่ไหมครับ พอ late game คู่ต่อสู้เราอาจจะเริ่มเก่งขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เขาเล่นยากลำบากน่าดู แต่ถ้าเรา build skill มาดีๆนะครับแล้วก็เอาชนะได้ไม่ยากเช่นกัน แล้วตัวอา Recommended นะครับ สมบัติที่ผมแนะนำเนื่องจากตัวเขาเป็นตัวที่เน้น ultimate เป็นหลักเลย การที่เราจะพุ่งดงพุ่งติ่ง พุ่งติ่งว่าพุ่งดิ่งนะครับผม ขออภัยด้วยพุ่งดิ่งเข้าไปที่สาย ultimate โดยตรงขึ้น สี่ ดาวกันไปเลยเนี่ย เราก็จะเป็นต้องมีสมบัติพวกนี้นะครับในการเร่งขึ้นสาย ultimate เพราะถ้าเขาขึ้นสาย ultimate ได้สุดแล้วอะเราค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่า damage เขานี่จะเพียงพออย่างแน่นอน ส่วนหลังจากที่ขึ้นสาย ultimate เสร็จเราก็ต้องไปหาสายอื่นด้วยนะครับในการที่ช่วยในการยืนไล่ ultimate ได้นานๆ ไม่ตุยกันไปเสียก่อน ซึ่งตัว Mystic Tomb ครับเพิ่มค่าประสบการณ์ของสาขานั้นๆไปเลย เป็นตัวเลขสาย Ultimate ได้ดีมากๆครับ เป็นของนิยมเลย ทั้ง Base Attack แล้วก็ Ultimate จะชอบมากเลยนะ แล้วก็ตัวอ่าตาช่างครับผม ซึ่งแน่นอนแนะนำเน้นไปกับพวก skill rare นะครับ แต่กับ skill common ถ้าเกิดจะขึ้น skill อ่าห้าดาวได้มันก็ไม่ได้แย่นะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับผมเลือกใช้กันดู แล้วตัว Borrow Contract ครับสำหรับต้นเกมเราเก่งอยู่แล้วนะ เราหยิบมาก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีก แต่หลักๆก็ไม่ได้แค่จะเก่งช่วงต้นเกมหรอกครับ ก็แค่อยากได้เงินมาครับผมโดยที่หักลบกับที่เราต้องคืนแล้วมันจะเหลือ สองร้อยห้าสิบ โกใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้สองร้อยห้าสิบ โกเนี่ยมันเกือบจะเท่า gold box แล้วนะที่จะมี สามร้อย โก แต่ตัว Borrow Contract เนี่ยเราได้เงินกู้มาอนาคตมาใช้ก่อนด้วย ซึ่งจะได้มั่นใจแล้วว่าช่วง หนึ่ง สอง สามราวแรกเนี่ยทรัพยากรเราจะเหนือกว่าใคร แล้วตัวเขาก็เก่งต้นเกมอยู่ด้วยแล้วด้วยนะ ก็ยิ่งการันตีเลยครับว่าช่วงต้นเกมคุณจะชนะคนอื่น พร้อมทั้งมีเงินไว้เก็บดอกเบี้ยไปด้วย คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินให้หมดนะ คุณเหลือไว้สัก ห้าร้อย โกครับไปเก็บดอกเบี้ยอ่า on top ไป จากรายได้ที่ขาดหายไปครับผม ถือว่าเป็นไอเทมอ่า starter ที่ดีนะครับ ส่วน skill อ่าไอเทมถัดมานะครับจะเป็นตัว Study Note ครับ ซึ่งแน่นอนฮีโร่ทุกตัวครับที่จะเป็นต้องดันบันของตัวเองให้ขึ้น สามสี่ ดาวเนี่ย ก็จำเป็นต้องมีตัว Study Note ครับในการเร่ง ซึ่งยิ่งมาคู่กับตาช่างแล้วด้วยกด skill rare ซ้ำๆแป๊บเดียวครับขึ้นสี่ดาวด้วย skill ทองแน่นอน แล้วก็มาที่ตัวสมบัติครับ อันนี้คือเป็นสายที่แบบดิ่งตรงสาย Ultimate อย่างแน่นอนนะครับ จะเป็นตัวหนังสือเขียวนะครับ ผมยังจำชื่อเขาไม่ได้ ก็ถ้าเราซื้อ skill ซ้ำกับ skill ของก่อนหน้านี้นะครับผม เราก็จะได้เงินมาครับ ส่วนอ่านี่ Lucky Gold นะครับเขาก็จะอ่าเลือก skill ในสาขาที่เราเลือก เขาก็จะสามารถอ่าได้อ่าเงินจากตัวสมบัตินี้ด้วย ก็มีสมบัติคล้ายๆกันครับ แล้วสองชิ้นนี้สามารถ combo กันได้ด้วยนะ เราก็แค่เลือก skill สาย Ultimate ล้วนๆ pure ๆนะครับแล้วสองสมบัติชิ้นนี้ก็จะให้เงินมาทั้งคู่เลย ส่วนอีกสมบัติอีกชิ้นหนึ่งครับ จะเป็นตัว Magic Poker นะครับผม ก็เหมือนกันครับ เลือกในสาขาเดิมซ้ำก็จะได้ skill ฟรีมาหนึ่ง skill ก็ถ้ามี สาม สมบัติชิ้นนี้เอามา combo กันได้เลยนะ พอเราจะเลือกแต่ Ultimate จนเต็ม พอเต็มได้ skill ทอง skill rare ครบแล้วฮะเราค่อยไปเก็บ skill สายอื่นที่เป็นสายรองของเราก็ได้ครับในทีหลัง ซึ่งสามารถสามสมบัติชิ้นนี้ดียังไง ก็คนที่เล่นส่วนใหญ่ก็จะรู้แล้วครับว่าช่วงต้นเกมเขาจะเก่งแน่นอนครับเพราะสาย Ultimate เขาจะเต็ม พอสาย Ultimate เขาเต็มปุ๊บเขาเก่งก่อนใครต้นเกมคุมเกมได้อยู่เอาหมัดเอาอยู่แน่นอน ส่วน late game คุณก็ต้องรีบอ่าไปขึ้นพวกสาย spike สาย เอช พี อะไรมายืนเอาครับผม แล้วก็อ่าสมบัติอีกชิ้นนึงครับที่ถือว่าน่าจะค่อนข้างเล่นได้อยู่ครับตัวอ่าตัว ดี วาย Lot ครับแต่อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า skill ทองถ้าเราเล่น สาม ชิ้นเนี้ยยังไงเราก็พอเร่งขึ้นทองได้อยู่หรือไม่อ่าซาดิโนก็ขึ้นทองได้แต่ถามว่าเขาดียังไงก็อาจจะดีในตอนที่คุณมี spike มาคู่ด้วยกันเนี่ยการที่คุณการันตีว่าจะมี spike สองตัวพร้อมกับ skill ทองสาย Ultimate เนี่ยก็โอ้โหก็ขึ้นค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งอึดถึกแล้วก็แรง มาดูกันครับว่าตัวเขานี่จะไปคู่กับสาขาไหนได้บ้าง ในตาที่คุณควรจะเลือกตัวนี้มา ผมว่าตัวเขาเล่นค่อนข้างยากมากนะ ตัวเขาไม่ตัวเล่นง่ายนะครับ แต่จะเล่นให้เอาชนะทุกคนมันก็สำหรับผมมันค่อนข้างยากนะ เพราะช่วงต้นเกมเขาเก่งก็จริง แต่ late game เขายังอาจจะด้อยกว่าบางตัวอยู่พอสมควร แต่ถ้าเราเอาชนะช่วงต้นเกมแล้วคุมทรัพยากรได้ ตัวเขาเองก็แรงแล้วก็เก่ง late game ได้ไม่แพ้ใคร ดังนั้นการที่เขามีสาย spike นะครับถือว่าเป็น key สำคัญเลย เพราะว่ามีตัว skill Ultimate Control นะครับ เพิ่มความเสียหาย Ultimate เป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายทีนึงครับว่ามันสำคัญยังไง แล้วก็ถัดมานะครับตัวสายคินะครับอาจจะเป็นการที่มีผมเห็นหลายคนเล่นเยอะนะไล่ ultimate แล้วติดคินะครับผมบางทีแรงค่อนข้างแรงมากเลย แต่ถ้าคุณลงทรัพยากรไปทาง critical เยอะ ซึ่งแน่นอนมี ultimate damage นะครับคิก็ damage ครับไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลย คุณอาจจะไม่ได้ยืนไล่ ultimate อย่างที่คุณคิดก็ได้หรือแม้กระทั่ง ultimate คุณก็อาจจะไม่critical ก็ได้นะครับถือว่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับผมยังไงผมก็เชียร์ให้เล่นไปกับตัว spike ดีกว่าครับช่วยแชร์ damage ได้ด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มความเสียหายจากตัว skill Ultimate Control ได้อีกต่างหากซึ่ง Ultimate Control นั้นแรงกว่า เพิ่มได้มากกว่าอ่า buff จากตัวบัน Ultimate อีกเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูในช่วงอ่า phase ที่ผมแนะนำตัว skill อ๋อส่วน เอช พี ไม่มีอะไรมากครับ แค่ต้องการเพิ่ม เอช พี นะ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นสายอ่า เอช พี แปะ stack แต่ถามว่าเขาเล่นสาย เอช พี full ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่สาย เอช พี มันมัน late มากๆครับผม แล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวจะ late ไม่ทัน ซึ่งตัวเขาเก่งต้นเกมนะถ้าคุณจะเล่น เอช พี คุณไปเล่น เอช พี เลยดีกว่า ถ้าคนไปเล่นตัวนี้แล้วคุณเลือกเล่น เอช พี ก็คงน่าจะต้องอ่ามีการเล่น Ultimate ผสมกันไป คนต้องมีเหตุเฉพาะทางนะ แต่ยังไงผมก็ให้ภาษีตัว spike มากที่สุดครับสองสาขานี้ก็ยังถือว่านิดๆหน่อยๆครับไม่ได้ combo มาก แต่จุดอ่อนของเขาสำคัญที่สุดเลยครับปกติผมให้แค่สามดาวใช่ไหมนี่ผมให้สี่ดาวเลยนะ อย่าไปหาเล่นเชียว เพราะว่าตัว Magic Orb ของเขานี่ค่อนข้างช้ามากนะครับตัว Ultimate กว่ามันจะลอยไปที่ศัตรูครับถ้าคุณถูก freeze เยอะๆนะ ผมบอกเลยว่าคุณก็จะเป็นตัวสาย ultimate สุดโหดสุดแรงที่ ultimate ลอยได้แต่ในอากาศนะครับ ไม่มีวันได้ถูกตัวศัตรู ซึ่งก็ต่อให้มี freeze antidote ผมว่าเขาก็ยังลำบากนะ เพราะ ultimate เขาลอยช้าช้าจริง ๆ แล้วก็ตัว Poison นะครับผม ถามว่าตัวเขาแพ้ตัวพิษขนาดนั้นไหมจริงๆ ตัวเขาแค่แพ้การ burst damage ครับ ซึ่งตัวพิษกับตัว wound เป็นการ burst damage ที่ดีทำให้เขาอาจจะไม่ได้ไล่ ultimate บ่อยเท่าที่ควรนะครับผม ดังนั้นการที่มี สองสาขานี้ก็อาจจะทำให้เขาเล่นยากขึ้นบ้างนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ยังพอไปได้อยู่ครับผม แล้วก็ hero tier นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ B ก็พอครับผม เพราะว่าเขาค่อนข้างเล่นยาก ยังมีสาย ultimate ตัวอื่นที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะเล่นไม่ได้นะ ตัวเขายังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ตัวผมเองอาจจะเป็นคนที่เล่นตัวนี้ไม่เก่งด้วยก็ตาม ก็เลยขอให้เขาไปที่ tier B นะครับ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะยังชอบตัวอื่นมากกว่า แล้วก็ไประดับความยากกันครับ ถ้าคู่มือเขาคงแนะนำว่าตัวนี้เล่นง่ายนะ เพราะมันไม่มีอะไรมากครับไล่ ultimate อย่างเดียว ก็เพราะความที่เขายิ่งง่ายเงี้ยครับผมสำหรับผมมันเลยยิ่งยาก เพราะว่าถ้าเกิดเขาง่ายจนโกงเกินไปก็จะคงโดน nerf ไปแล้ว แต่นี่เขาก็ถือว่าค่อนข้าง balance นะ แต่สำหรับผมผมว่าตัวเขาเล่นยากมากเลย เพราะว่าตัว ultimate ของเขาเนี่ยต้องไล่ได้ซ้ำๆ แล้วเขาจำเป็นต้องรีบขึ้นสาย ultimate ใช่ไหมครับ รวมทั้งเขาต้องเห็นความอึดด้วย ถ้าไม่มี spike นะเล่นยากมากๆจริงๆ เรามาดู skill ของเขากันดีกว่าครับผม ตัว key skill นะครับ จะมีตัว Charge Attack Energy Regen Charge Dodge นะครับ แล้วก็ Fury Energy สังเกตว่าทุกอย่างจะเป็นการ Re Energy หมดเลยนะ ซึ่งถามว่าหยิบอันไหนดีกว่าก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผม อย่าง Charge Attack กับ Energy Regen เนี่ย ถ้าจะเทียบเท่ากันได้อะ Charge Attack Attack Speed คุณต้องประมาณสัก สามจุดศูนย์ ครับ ถึงจะเท่า Energy Regen ได้ แต่ถ้าคุณอัพ Charge Attack อย่าลืมนะครับ คุณก็จะได้ค่าประสบการณ์ Blunt Attack ไปด้วย ก็อาจจะเพิ่มเลเวลคุณขึ้นมาได้เลือดนะครับผม แล้วก็ได้ Attack Speed เพิ่ม ก็มีภาษีที่มีข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างนะครับ ส่วน Charge Dodge ครับผม อันนี้ในช่วง late game อาจจะ re energy คุณได้มากๆเลย ถ้าคุณสามารถหลบอ่า projectile หรือว่า damage จากศัตรูได้มากพอ ซึ่งในเกมนี้ผมก็ตัวอย่างของผมก็มีได้อัพด้วยนะ แล้วอีก skill นึงครับ อันนี้ของดีเลยไม่ต้องคิดจะคือตัว Fury Energy ครับผม ถ้าคุณอัพเต็มนี่รีได้ค่อนข้างแรงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะอ่าสูงถึง เจ็ดถึงแปด เลยไหมครับ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างเยอะนะ ต่อวินี่คุณถือว่าเยอะมากเลย ยิ่งคุณมีคุณมี Fury Extension นะครับผมในการเพิ่มช่วงเวลาสถานะ Fury ขึ้นไปอีก Energy ที่คุณได้จากตัวการ Re Energy เนี่ยค่อนข้างเยอะไอ้ผมลืมแจ้งไหมครับนี่ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะไอ้ค่าหน่วยที่คุณได้จะต้องคูณ สอง ต่อวิเลย ก็เทียบเพราะว่าแรงกว่าตัว Energy Regen แน่นอน แต่ก็ไม่ใช่แปลว่าคุณจะอยู่ในสถานะ Fury ตลอดนะ แต่ยังไงช่วง late game Fury Energy รีได้แรงกว่า Energy Regen แบบชัวร์ๆรวมถึงตัว Charge Dodge ด้วยนะ ถ้าค่าค่า Dodge คุณเยอะพอ แล้วก็มา skill ตัว support กันครับ ช่วงต้นเกมถ้าเรามี Natural Healing นะครับผมบอกเลยว่าบอกเลยได้ยืนไล่ ulti มากกว่า สองสาม ครั้งได้เลยทีเดียว แล้วก็จะมีตัว Ultimate Healing อีกนะสอง skill นี้ถือว่าช่วงต้นเกมถ้าเรา regen แรงๆได้ เราก็น่าจะเอาชนะได้ทุกตัวเลย แล้วตัว Spike Contact ครับแน่นอนครับอ่าฐานะเดียวกันครับเป็นการเพิ่มเลือดครับผม ก็ตัวเขาจะมากเยอะกว่า เอช พี Boost อีกนะเพราะได้เพิ่มมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวอ่า Regen Control ครับ Regen ต่อวิถึง สิบแปด เลยนะ ตัว Natural Healing ยังได้แค่ สิบ นะครับผม แต่เขาทุกๆ ศูนย์จุดแปด วินะ มันก็จะเหลื่อมกันนิดหน่อย แต่ยังไงตัว Regen Control heal แรงกว่าแน่นอน แต่คุณต้องมี spike อยู่บน field ของคุณด้วยนะ ถ้า spike คุณหายไป การ regen นี้ก็จะหายไปด้วยเช่นกัน มาที่ตัวหา skill ที่เราต้องค่อยๆเก็บไปนะครับ อาจจะไม่เห็นผลช่วงต้นเกม แต่ late game มีผลแล้วก็สำคัญค่อนข้างพอสมควร นั่นคือตัว เอช พี Charge นะครับ ทุกๆเลือด สามร้อย Max เอช พี นะครับ ตัวฮีโร่เขาจะมีการอ่าฟื้น Energy ได้มากขึ้นครับเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวเรามี base Regen Energy สูงครับ หนึ่งจุดห้า ต่อวิ การที่เรามี skill นี้เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้มั่นใจว่าตัวคุณเนี่ยจะ Regen Energy ได้เร็วกว่าเดิมเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย ซึ่งช่วงต้นเกมอาจจะยังไม่เห็นผลนะครับ late game เห็นผลแน่นอน ซึ่งต้นเกมเลือดเราน้อยด้วยนะ แต่พอเลเวลเราอัพไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้อัพ skill เอช พี Boost หรืออะไรเลือดเราก็ยังเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับจากเลเวลที่อัพขึ้น ก็ถือว่า late game จะมีผลค่อนข้างเยอะนะครับตัว เอช พี Charge แล้วก็มาตัวอ่า Dodge Share กับ Ki Share นะครับ จะเป็นเพิ่มขนาดตัว spike นะครับ ตอนต้นเกมอาจจะได้น้อยกว่าตัว Spike Contact นะ เพราะอย่างน้อยคุณต้องมีค่า dodge หรือค่า cri ประมาณสัก สามสิบครับผม มันถึงจะเปรียบเทียบได้ตัวอ่าตัว Spike Contact ได้ แล้วก็สกิลถัดมานะครับสกิล Ultimate Control ต้นเกมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่พอ late game นะครับมันเพิ่มสูงได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลย Ultimate ของคุณนี่แบบแรงอ่าการ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้เยอะกว่าบัน Ultimate สามดาวอีกนะ เพราะว่า สี่ ดาวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ สาม ดาวนี่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณอัพตัว Ultimate Control เต็มเนี่ยได้สูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย เรามาดูช่วงการเกมดีกว่าครับ แน่นอน key skill สองสกิลสำคัญนะครับอ่า Energy Ultimate กับตัว Stun Ultimate ซึ่งไม่มีอะไรมากครับผม Energy Ultimate เนี่ยมองง่ายๆเลยครับว่าเลเวลหนึ่งหลังจากคุณไล่ ulti ใช่ไหมครับ คุณจะได้ Energy ฟรีเลย สิบ หน่วย ขั้นสองก็ ยี่สิบ ขั้นสามก็ สี่สิบ หน่วย ซึ่งควรจะอัพให้เต็มนะสกิลนี้สำคัญอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกสกิลครับสำคัญไม่แพ้กันครับ Stun Ultimate ถามว่าสกิลสองสกิลนี้อันไหนสำคัญกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ถ้าคุณมีการรี Energy จากสกิลอื่นมากพอแล้ว ดีไม่ดีคุณอาจจะต้องการ stun ก็ได้ครับผม ก็ยังไงก็สองสกิลนี้ควรมีให้เต็มครับ ซึ่งตัว Stun Ultimate ถ้าสูงสุดผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ สอง วิเดียวนะ ซึ่ง stun สองวิในเกมนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะครับผม แล้วก็สกิลถัดมาครับ Charge Damage อ่าเฉพาะทางมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเรา projectile เราไม่เยอะเลย การที่อัพสกิลนี้มาดีไม่ดีอาจจะน้อยกว่า Energy Regen Level หนึ่งอีกด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราสร้าง projectile เขาได้ไม่เยอะเนี่ย โอกาส Re Energy ก็น้อยมากๆ มันไม่ใช่แค่ทุกครั้งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองถามว่าตัวเขา combo กับอะไรแล้วก็นี่ครับ มี Shield Strike ครับ ถ้ามันไม่มี สอง สกิลนี้มาให้เลือกคุณอาจจะหยิบ Charge Damage มาทดแทนก็ได้ครับ โดยที่พยายามหาสกิลอื่นที่มันเป็น projectile เพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มซอสในการสร้าง damage เพื่อจะได้รีอ่า energy นะครับผม แต่ยังไงก็เนี่ยมีรูปตัวอย่างกันนะว่ามันรีได้น้อยมากๆจริงสู้สกิลอื่นไม่ได้เลย มันเฉพาะทางกับฮีโร่บางตัวเท่านั้นที่มี projectile เยอะๆ แล้วก็นี้ครับผมตัว Call Guard นะครับ จะเป็นการเรียกตัว spike ออกมาหลังที่เลือดเราครึ่งหลอด ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งช่วยเพิ่มความอึดด้วยนะ แถมผลจากตัว spike หลาย ๆ ตัวมันก็ช่วยเราได้เยอะ เช่นสร้างโล่ใช่ไหมครับ ultimate แรงขึ้น หรือแม้กระทั่งอ่า regen control นะครับ โดยการฟื้นฟูเลือด ก็ถือว่าเป็นสกิลอ่า defensive ที่ดีครับ แต่ยังไงผมก็ให้ priority สองสกิลนี้สำคัญมากกว่านะ ถ้ามีทรัพยากรเหลือก็ค่อยๆเก็บ Call Guard ก็ได้ครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพง มากับตัวตัวสายโล่สาย shield control กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามีตัว spike ก็ช่วยสร้างโล่ช่วยเพิ่มการป้องกันนะครับผม ให้ได้มั่นใจว่าคุณจะได้ยืนนานมากพอในการไล่ ultimate แล้วก็เหมือนกันครับผม shield ultimate ครับทุกครั้งที่มีการไล่ ultimate ก็จะมีการเพิ่มโล่ขึ้นมา แล้วก็ Shield Strike ครับไม่มีอะไรอื่นเลยอัพมาแค่ขั้นเดียวพอนะ ไว้คู่กับตัว Charge Damage ถ้าไม่มี Charge Damage ตัว Shield Strike ก็อาจจะไม่สำคัญ ดีไม่ดีครับไปเจอสาย dodge นี่ทำให้เขา dodge บ่อยมากขึ้นด้วยนะ การที่เลือกหยิบมานี่ต้องเฉพาะทางพอสมควร ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปหยิบนะครับผม แล้วก็สกิลถัดมาครับ Fury Extension เป้าหมายเดียวแล้วครับ คือการฟื้นฟูอ่า Re Energy จากอ่าสกิล Energy Fury นะครับผม เพราะว่าตัวสกิลนี้จะเพิ่มเวลาไปอีก ศูนย์จุดห้า วิ อัพเต็มเพิ่มถึง สอง วิเลยนะ แน่นอนครับตัวอ่าอ่า Fury Energy ที่การ Regen ตอนในสถานะอ่า Fury นะครับเขาก็จะเพิ่มขึ้นมากค่อนข้างพอสมควรเลย แล้วก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายนะครับผม skill ที่สามารถอ่าเพิ่มความเสียหายได้นะครับผมก็จะมี Death Burial ครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นตัวสาย spike ไปแล้วเนี่ยขณะตอนเราไล่ ultimate ไปถ้าจบสกอร์ศัตรูไม่ได้อะ spike เราตัวใหญ่มากพอ Death Burial นี่ก็เป็น damage ที่หวังผลได้ดีเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้อัพ spike แปะพิษอะไรเยอะนี่นะส่วนใหญ่เราแค่อย่างมากก็นี่ครับมีแค่ spike มีโล่แล้วที่เหลือเราก็จะลงเป็น spike ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แสดงว่าเราก็สามารถเล่นตัว Death Burial นี้ได้ครับผมเพราะตัวอ่าลูกโป่งของเราที่ลอยไปยังศัตรูเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้พอสมควรเลย แล้วก็ skill ถัดมาครับ Magic Crit ผมไม่ค่อยอยากเน้นให้ทุกคนไปอัพกันเท่าไหร่ครับผม สมมุติว่าเราอัพ crit boost กับ crit share ในการเพิ่มตัว spike แล้วก็ขึ้นหนึ่งดาวได้ถ้ามีโผล่มาก็ค่อยอัพก็ได้ เพราะว่าการที่เราไปลง skill สาย crit เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราบางขึ้นพอสมควร ยังไงทรัพยากรอาจจะไปลงจากตัว spike น่าจะดีกว่าครับผม เราอาจจะไม่ต้องเน้นไล่แรงก็ได้ครับ เราเน้นได้ไล่บ่อยๆแล้วก็ยืนนานๆน่าจะดีกว่า แต่แล้วแต่สถานการณ์นะ บางเกมไวมากการเล่น Magic Crit ก็อาจจะหวังผลได้ แต่หวังผลได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับพอเปอร์เซ็นต์ติดถ้าไม่ติดขึ้นมาคุณก็แพ้คุณยอมรับความเสี่ยงได้คุณก็เล่นไปเลย แล้วก็ skill Poison Ultimate กับ Wound Ultimate ครับสอง skill นี้ก็อาจจะได้อัพมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ เพราะว่าถ้าอัพเต็มนี้แปะน่าจะสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยเลยไล่เราได้ไล่ทีอยู่แล้วครับ อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ครั้งต่อ fight ใช่ไหมครับ ก็เป็นการแปะพิษกับ Wound ได้ สองถึงสามร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เป็น skill ที่เป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนสำหรับสาย Ultimate เรามาดู end game ครับ ตัว end game ของเรานี่แน่นอนครับ Intensive Strike ครับไล่ Ultimate ครั้งแรกครับผม พร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เฉพาะครั้งแรกเท่านั้น เราแน่นอนเราไล่ ulti เสร็จปุ๊บ ตัว Energy Ultimate เราก็ทำงานครับผมรีฟื้นฟู Energy ขึ้นมาอีก เราบอกเลยว่าในระยะยาวครับ ยิ่งเราไล่บ่อยนะครับ เราก็ได้ผลจากตัว Energy Ultimate เยอะๆ on top ไปเรื่อยๆ ulti เราก็จะถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดศัตรูไม่ได้มีการอัพ skill อ่าในการลด Energy Cost ของเรามา แล้วก็ skill ถัดมาครับเป็น Twin Spike นะครับผม จะเป็นการที่เราจะมี spike สองตัวตั้งแต่ตอนเริ่มเกม แต่ว่าตัว spike เอช พี เขาจะตัวเล็กกว่านะ มีเลือดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ตัวหลัก ซึ่งการมี spike สองตัวนี้มันดียังไง อืมทั้งแชร์ damage นะครับ เพิ่มความอึดไม่พอครับ ยังมีนี่ด้วยครับผม Ultimate Control เพิ่มความเสียหาย Ultimate สูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ การที่คุณมี สองตัวหมายความว่าคุณเพิ่มมาถึง ร้อยหกสิบสี่ เอ้ย ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่ง ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณเห็นอะไรไหมครับนี่ สาย Ultimate สี่ ดาวก็เพิ่มแค่ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ แต่ถ้าคุณมี Ultimate Control เนี่ยแล้วรวมกับ Twin Spike สองตัวเนี่ย มันก็ turn over ไปมากกว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งแน่นอนครับเป็น skill สำคัญมากๆ อย่างไรก็ควรมีให้เต็มครับสำหรับสาย Ultimate แบบเรา แล้วก็ตัวนี้ครับ Energy Ultimate ควรมีเต็มแล้วครับ แล้วก็ Stun Ultimate นี่สามารถ stun ได้สูงถึงสองวิเลยนะ แต่มันคือการสุ่มนะครับผม ดีแล้วครับที่เขาสุ่มแบบนี้เพราะว่าถ้าไม่สุ่มผมว่าตัวเขาค่อนข้างโกงเกินไป การที่เขาได้ลุ้นว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้ออกท่าออก skill อะไรบ้างก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าเขาไม่ลด Energy เราเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเราไล่ไวมากๆนะครับ ไม่ถึงหนึ่งวิเราก็อาจจะไล่ ulti ซ้ำๆๆโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรได้เลย แล้วอีก skill นึงครับ Call Guard ครับผม ถ้าหากตานั้นคุณสามารถเลือดลดเหลือครึ่งหลอดโดยที่ spike ตัวหลักคุณไม่หายไปนะ บวกกับ spike สี่ตัวรวมทั้งหมดหกตัว คุณลองเอาหกไปคูณกับแปดสิบสี่ดูสิ ผมบอกเลยว่า damage นี้บอกเลยว่ามหาศาลเลยนะครับผม ถ้าได้ไล่ ultimate ตอนนี้มี spike อยู่ครบหกตัวนี่ผมบอกเลยว่านัดเดียวกลับบ้านเก่าแน่นอน แล้วตัวมาดู bunch effect bunch นะครับเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์เท่าไหร่ครับ ซึ่งหลักๆที่เราขึ้น สี่ ดาวคือหา skill ทองนะ แต่การที่ได้ผลประโยชน์จากตัว ultimate แรงขึ้นนี่ก็สำคัญไม่แพ้เช่นกัน แล้วก็ตัว spike ครับผมไม่มีอะไรมากครับทำให้ spike เราอ่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถรับแชร์ damage จากเราได้มากขึ้น ก็หลักๆก็แค่ต้องการขึ้นหาตัว spin spike ครับผมถ้าไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆ spike แค่ตัวเดียวก็ยังพอไปไหว แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ skill ultimate นะครับ สาย ultimate ยังไงก็ต้องมีให้เต็ม priority หลักๆ เขาก็จะเป็น skill สาย ultimate เป็นหลัก อันนี้ก็เป็นเกมตัวอย่างของผมนะครับ นี่มีลูกโป่งตัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่าตอนสุดท้ายผมอ่าร่างเงาผมไปจบ damage อีกฝั่งด้วยนะ เราจะมีตัวอย่างในการดูอยู่ สอง ตัวเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็น damage ก่อนครับ ผมได้แล ultimate ไป สาม ครั้งนะ ตัว Magic ออกทำความเสียหายได้ สาม ครั้งไปที่ สองพัน กว่าๆนะครับ มีความเสียหายพิษจากการไล่ ultimate หนึ่งแล้วที่เหลือก็ไม่มีแล้วครับ เป็น projectile ในการที่ผมอัพมาเพื่อให้ได้ charge damage แล้วไปดูกันครับว่าตัว charge damage ของผมรีเท่าไหร่ นี่ครับได้แค่ แปด หน่วยครับ ไม่เห็นประโยชน์กันเลย ผมบอกเลยว่าเนี่ยหลักๆเราไป Energy Ultimate ดีกว่าครับผม สี่สิบสาม อันนี้ขนาดผมอัพยังไม่เต็มนะ ถ้าผมอัพเต็มเนี่ยได้มากกว่านี้ครับผม แต่ว่าพอดี skill หาไม่ได้ครับ รู้สึกว่าจะมีคนแย่งอยู่เหมือนกัน แต่เขาตุยไปก่อนแล้ว แล้วก็ skill ไม่ได้ขึ้นมาให้ผมอัพยังรีได้ค่อนข้างสูงครับได้ถึง สี่สิบสาม ลองมาก็เป็น charge attack ครับผม กับตัว charge dodge อันนี้ผมมีการเล่น dodge เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เพราะว่าค่า dodge จะเพิ่มตัว spike ได้ แล้วก็ช่วยหลบความเสียหายบางอย่างจากศัตรูได้ด้วยครับผม ก็จะมีหลักๆจุดสามอย่างนี้ช่วยให้รี energy ได้ไว แต่ยังไง Energy Ultimate จะรีได้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับในราวนี้ แล้วก็นี่จะเป็นกับคู่ต่อสู้อีกคนนึงนะครับ ซึ่งผมสร้างความเสียหายแค่ ultimate ครั้งเดียวครับผม ซึ่ง ultimate ครั้งนี้ติดคินะ ผมมีการดูรายละเอียดของตัวคลาสคุณภาพครับ ผมมีรายได้มาไม่ได้สูงมากนะ ถือว่ากลางๆครับผมถ้าได้มาแค่พันกว่า อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ผมหยิบ rare skill แปลกๆ ที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากแต่ผมก็หยิบมาหมดเลย เพราะว่าราคามันถูกกว่านะครับผมเลยจำเป็นต้องหยิบ นี่ครับผม ultimate ผมติดคินะครับ ดอกเดียวกับบ้านเก่าไปเลย จำ damage หลักไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมดูจออ่าตัวหลักอยู่ครับผมไม่ไม่ได้มาสู้กับตัว Forest Ranger ด้วย อ๋อนี่ครับผม skill สาย ultimate โดย ultimate ผมยังอัพไม่เต็มนะหาไม่ได้ charge damage ที่อัพมาสองขั้นครับผม จากที่เห็นก่อนนี้ครับรีได้แค่ แปด หน่วยน้อยมากๆ ก็ถือว่ายังไงสอง skill นี้จะสำคัญกว่านะครับ แล้วก็ยังมีตัว charge attack กับ charge dodge มาด้วยนะครับ ในการช่วยรี energy อ่าครับผมสาย spike ที่ผมอัพมาจะมีตัว Twin Spike มาแน่นอนครับผมเรามีตัวคอกาดด้วยนะ แต่คอกาดยังไม่ทันได้ใช้ครับเพราะคู่ต่อสู้เขา damage ยังไม่ได้มากพอ เราสามารถจบสกอร์ได้ก่อนถือว่าเป็นอ่าตัวกันชื้นนะครับผม ตัว Dead Burial ก็ไม่ได้ใช้ครับผม spike ก็ยังไม่แตกอ่า spike Marble สำคัญไหมสำหรับผมไม่สำคัญมากเลยนะ แต่ว่าตัวมีมีเขาคุณภาพครับ ผมจะเป็นต้องหยิบ skill rare ราคาถูกมาเพื่อดัน bunch อ่า spike ให้ level up บางสถานการณ์ skill ไม่สำคัญก็จริงครับ แต่คนบางทีต้องจำเป็นต้องหยิบมาเพิ่มอ่าเพิ่มค่าประสบการณ์ใน bunch นั้นๆครับผมให้ถึงจุดที่เราต้องการ แล้วคราวนี้ครับอ่า shield control ultimate control เต็มไปหมดเลยครับอืมเหลืองอร่ามดูดีจริงๆ ตัว attack share ก็เป็นทางเลือกทางนึงนะในการเพิ่มขนาดตัว spike ได้ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยครับผมตอนนี้มันมีขึ้นมาให้ผมหยิบผมน่าจะรีบหยิบเพื่อขึ้นอ่าสี่ดาวนะ แต่ก็ถ้าเกิดหา dodge หาคริไม่ได้การมี Attack Share ในการเพิ่มขนาดตัว spike ก็ไม่ได้แย่เช่นกัน แล้วก็มาที่สาย magic ไอสายคีนะครับผม magic คีผมนี้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วเขายังติดคีให้ผมได้ ก็มีติดไว้นิดนึงก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ไม่ต้องไปอัพเยอะนะครับ มันแพง เปลืองทรัพยากรอัพติดไว้นิดนึง ถือว่าเป็น lucky อ่า lucky shot ไปนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ตอนนี้ผมมีการหยิบตัว อ่า dodge มาด้วยนะ เพราะว่าผมต้องการเพิ่มขนาดตัว spike นะครั้งแรก แล้วก็ในเนื่องจากค่า dodge boost ผมเยอะแล้ว ผมก็เลยเริ่มเก็บ charge dodge มาด้วย แต่พอผมมีคาวพิโคลิตี้นะครับ skill แรงมันถูกครับผม ผมก็เลยหยิบตัว Magic Dodge แถมมาด้วยเช่นกัน กลายเป็นว่าผมมี skill หลบที่สำคัญค่อนข้างสูงพอสมควรครับ เราก็ spike ตัวใหญ่ด้วยครับ หลบก็ได้ Energy อีก ถือว่าเป็น combo ที่ดี ก็นี่อาจจะเป็นตัวอย่างทั้งหมดเท่าที่ผมมีนะครับ อย่าเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูครับ ทุกประสบการณ์เราควรมาจากการที่เราเจอเองนะครับผม ฟังจากที่ผมพูดอาจจะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เพื่อนๆต้องไปลองเล่นเองแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าอ่ะเราแพ้อะไรเราชนะอะไรครับผม แต่นี้ถือว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ลองเริ่มต้นที่ดีครับผม จะได้ค้นหาอ่าสายที่แท้จริงของตัวเขาได้เร็วขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบอ่าคลิปที่ผมทำออกมากันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อ่าช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมสักนิดนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ